อี พี ที่แปดนี้มาดูวันที่สามแล้วก็วันปิดจ็อบทำโรงเรือนกันนะคะ วันที่สามนะคะ เริ่มกันแต่เช้าเลย ที่โรงเรือนใหญ่นะคะ เริ่มขึงหลังคาก่อนเลย เสร็จแล้วก็ติดเสาขานะคะแปดเสาอ่าแล้วก็พบเจอความผิดพลาดนิดหน่อย ก็ต้องเอาลงนะคะ ก็ต้องเอาลงมาทำใหม่ ก็มีการติดตั้งและรื้อถอนนะคะ หลายๆรอบวนๆไป บันเทิงมาก อันนี้เป็นการโชว์การเอาหัวสว่านที่หลุดลงไปในรูขึ้นมา ด้วยการเอาน็อตติดกับแม่เหล็ก แล้วก็เอาน็อตแหย่ลงไปดูดหัวสว่านขึ้นมา เจ๋งอะ่ะ เนี่ยช่างกำลังช่วยกันยึดฐานเสาลงพื้นปูนนะคะ แล้วก็พักเที่ยง เวลาที่เราคอยช่างสมหวังเอาข้าวหมกไก่ซูเปอร์ชีฟมาให้เราอร่อยมาก พักเที่ยงเสร็จนะคะ เราก็มาติดประตูกันต่อ ส่วนคุณนายชาวนานางไม่มีอะไรทำเราก็เลยให้มาเก็บกวาดรอบบ้าน อันนี้ก็ลงประตูนะคะ ประตูหน้าด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็มี ดี ไอ วาย นิดหน่อย เพราะว่า space ของเราไม่เหมือนใคร พระอาทิตย์ร้อนมาก ตกเย็นคุณหลินแวะมาดู station ที่วางเหยื่อปลวกนะคะ แล้วเราก็เลยให้หลานช่วยถ่ายรูปสองป้าให้หน่อย แล้วเราก็ถ่ายรูปหลานด้วย หลานน่ารักมากเลยเอาจบวันที่สามแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากอะ่ะ นี่ทีมเราน่ารักมาก นี่ผลงานวันที่สามนะคะ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์ละ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงวันปิดจ็อบกันขึ้นโรงเรือนนะคะ วันที่สี่นะคะ วันปิดจ็อบ เริ่มด้วยขึงผ้าประตูนะคะ น้องชาวนาแวะมาเยี่ยมด้วย ตอนสายนะคะช่างตีแวะเข้ามาดูหน้างาน เราอยากให้ตีราคาว่าถ้าจะใส่ไฟในโรงผักราคาเท่าไหร่ ในที่สุดนะคะ พี่แสนกับพี่อาวก็ทำสำเร็จ finish งานโรงเรือนเรียบร้อยนะคะ ก็เก็บงานนะคะคลุมผ้าฆ่าวัชพืช ต้นนี้ขึ้นง่ายแล้วขึ้นเร็วมากนะคะ ก็ให้ถอนออกบ้างนะคะ เพื่อความสวยงาม คราวนี้เหลือตอต้นมะพร้าวนะคะ ที่คนงานเขาตัดออกไปไม่หมดเนาะ เราก็ไปดู YouTube มาเอาลองดูซิว่ามันจะกลายเป็นปุ๋ยไหมภายในอีกสองเดือน วันนี้แดดแรงนะคะ เราก็เลยลองเอาสแลนที่กรองแสง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาลองกางดู งานเสร็จแล้วแต่ว่ายังมีเวลาเหลือเกือบสองชั่วโมงนะคะ เราก็เลยให้พี่แสนกับพี่อาเนี่ยช่วยจัดห้องเก็บของ แล้วก็ย้ายกระเบื้องที่วางเกะกะอยู่หน้าบ้านเนี่ยเข้ามาไว้ตรงปั๊มน้ำให้เป็นระเบียบ แล้วเราให้ใช้เครื่องเป่าฝุ่นเป่าใบไม้ทำความสะอาดรอบบ้านเลยนะคะ คราวนี้มีแมลงเข้าไปอยู่ในโรงเรือนจิ๋วของเรา น้องอาวก็เลยได้ไอเดียเอาที่เป่าขี้ฝุ่นเนี่ย <laughs> มาเป่าแมลงกระเด็นออกมานอกมุ้งหมดเลยอ้าวงานเสร็จแล้วเวลายังเหลือนะคะ เราก็เลยบอกพี่แสงพี่อาว่าไปซื้อไอติมมากินฉลองกันดีกว่า พอเดินไปถึงร้านเขาก็โทรกลับมาบอกว่าร้านนี้ไม่มีไอติม เราบอกงั้นซื้ออะไรมาก็ได้ ก็เลยได้สปอนเซอร์มาคนละขวด ก็ได้วะ หวานๆเหมือนกัน จบวันกับแสงพระอาทิตย์ตกสวยๆนะคะ ขอขอบคุณทีมช่างสมหวังนะคะ อีกครั้งหนึ่ง พี่แสน พี่อาว น้องชาวนาด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย